แกเห็นร้านอาหารเปิดใหม่หน้าโรงแรมเราไหม
เห็นสิ น่ากินนะแก ร้านก็สวย น่าไปเช็คอินมากเลยอ่ะ
งั้นเราไปกันไหมฉันเห็นดาราถ่ายรูปในร้านนี้เยอะเลย ถ้าไม่รีบไปคงจะตกเทรนแย่
ใครโทรมาเนี่ยขัดจังหวะจริงๆ ฮัลโหล จะติดต่อใครคะ เฮ้ย ฝรั่งนี่นะ แกคุยทีสิ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาแกรับเองแกคุยเองสิแกจะโยนให้ฉันแบบนี้ได้ไงฉันพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะ
โอ๊ย ไม่มีใครคุยก็ไม่ต้องคุย
เฮ้ยแกทำแบบนั้นจะไม่เป็นไรหรอ
ถ้าไม่ให้วางสาย แล้วจะให้ทำยังไง แกคุยรู้เรื่องไหมล่ะ
แต่เขาอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะ
แกไม่พูด ฉันไม่พูด ก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้แล้ว ยายคนนี้ก็คงไม่ถ่อมาถึงโรงแรมเราหรอก
อืมอืมอืม
ดี
Good morning. คุณไอซ์คุณบีม You came to us so early today. Would you like some coffee? เดี๋ยวฝนจะไปทำมาให้
อะไรเธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
อ๋อ ฝนก็แค่อยาก practice my English นะคะ
หยุด พูดภาษาอะไรของเธอเนี่ย ภาษาคุณพ่อคุณแม่ไม่มีพูดเหรอ ถึงได้กระแดะไปพูดภาษาต่างประเทศ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เธอเป็นลูกครึ่ง
ไม่ใช่นะคะคุณบีม แค่ตอนนี้ฝนเรียนกศนแล้วก็เรียนเสริมภาษาอังกฤษ ซึ่งครูเขาก็ให้หนูฝึก accent บ่อยๆอะค่ะ
<laughs> น้ำหน้าอย่างเธอเนี่ยนะเรียนภาษาอังกฤษจะเรียนไปทำไม
ใช่ อย่างเธออะจะเอาไปคุยกับใคร จะไปคุยกับชักโครกเหรอ
อ๋อ สงสัยชักโครกมันจะมาจากเมืองนอกเวลาเปิดปิดมันคงต้องใช้คำสั่งภาษาอังกฤษไงแก
ฝนก็แค่อยากพัฒนาตัวเองนะคะ
อ๋อจ้า งั้นก็ พัฒนาเยอะๆนะจ๊ะ เผื่อว่าสักวันเธอจะมีโอกาสได้ go inter ได้ไปขัดห้องน้ำต่อที่ต่างประเทศ จะได้คุยกับเขารู้เรื่อง
You guys are the employees here? I'm the one who called you a minute ago. Just in time. Who hang up the phone on me?
อ่ะ ไม่คนแล้ว สงสัยจะอินกับภาษาอังกฤษเหมือนเยายแม่บ้านนี่แน่ๆ
น้อย อย่างนี้มันต้องเจอฉัน Hello โฮโฮ yes no okay thank you
เฮ้ยแก ได้ผลอ่ะ มันอึ้งไปเลย
แกลองมั้งสิ
ได้ได้ได้ Hello Yon No Okay thank you Merry Christmas Happy New Year Yeah yeah
What's wrong with you guys?
เฮ้ยสงสัยจะฟังรู้เรื่องเอาอีก เอาอีก
Happy birthday
I'm from Singapore. There will be 20 business men come to stay at this hotel. I have called you up this morning, but some of you have been hang up on me. What's going on here? I've been work with the ex-employee. There's no problem. So how dare you do this to me?
แกเขาเป็นอะไรอ่ะทำไมเขาโมโหขนาดนั้น
ฉันก็ไม่รู้ว่าแก
Excuse me, madam. Please come down. I will be there just later. คุณบีมคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ คุณคนนี้เขาบอกว่า
หยุดเลยนะ แกคิดว่าแกเรียนภาษาอังกฤษงูงูปลาปลามา แล้วจะมาเก่งกว่าพวกฉันงั้นเหรอ แกพยายามเอาหน้า ว่างั้น พูดจาเหมือนพวกฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่นะคะ ฝนแค่อยากจะช่วยค่ะคุณไอซ์
อย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่นได้ปะ ไม่อย่างนั้นเธอไม่ได้กินข้าวแน่
ฉันว่านะบีม มันต้องเป็นฝรั่งหลงทางมันแน่เลย ไล่มันออกไปเลยดีกว่า
เริ่ม มานี่
อยู่เฉยๆไป
Let me go!
นี่
คุณไอซ์กับคุณบีมอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ
อย่ามายุ่งเดี๋ยวแกก็โดนด้วยอีกคนหรอก มานี่ ไป
But I'm your client. Let me go.
หยุดนะ พวกเธอทำอะไรอ่ะ
คุณน้อง
ฉันถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
คือฝรั่งเขาหลงทางนะครับ พอเราไม่บอกเขาก็เลยโวยวาย
ใช่ค่ะ ถ้าปล่อยไว้ต้องรบกวนแขกคนอื่นแน่เลยค่ะ ให้พวกเราสองคนลากตัวออกไปเถอะนะคะ
จริงเหรอ
What are they talking about?
These two people said that you lost the way and they are said you are aggressive.
That's not true. I'm not asking the way. I'm here to make a reservation
For 20 rooms. ลูกค้าเขาจะมาจองห้องพัก 20 ห้องนี่ ไม่ได้มาถามทาง
อ้าว เหรอคะ คือหนูคิดว่า
นี่พวกเธอไม่ได้สอบถามลูกค้าหรอว่าเขามาติดต่อเรื่องอะไร ทำไมทำงานกันสาภาพแบบนี้ ห้องพักตั้ง 20 ห้อง มันไม่ใช่ราคาน้อยๆเลยนะ ถ้าเสียรายได้ตรงนี้ไป พวกเธอจะรับผิดชอบยังไง
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ คือพวกเรา พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ
I do apologize for that. My employees can't speak English.
That's okay. But one of your employee can speak English well.
It will be my pleasure.
ฝน ลองเจรจาเรื่องห้องพักให้ฉันหน่อยสิ ถ้าเธอทำได้ ฉันจะให้เธอเป็นผู้จัดการที่นี่
จริงเหรอคะคุณออม
จริงสิ
We do apologize. We will provide a 20 reservation room for you. And moreover, we do have a special deal for your client.
Oh, interesting. What is all about? Thank you very much for your help. I see you later.
You're welcome.
เธอทำได้จริงๆ เก่งมากฝน ตามสัญญา เธอดิวงานสำเร็จ ฉันจะแต่งตั้งให้เธอ เป็นผู้จัดการของโรงแรมฉัน ยินดีด้วยนะ ผู้จัดการคนใหม่
ขอบคุณนะคะคุณออม ขอบคุณค่ะ
คุณออม คุณออมจะเอาแม่บ้านมาเป็นผู้จัดการจริงๆเหรอคะ
พวกเธอฟังไม่ผิดหรอก การเรียนรู้ก็เหมือนพายเรือทวนน้ำ ถ้าพวกเธอปล่อยใบพายให้ลาน้ำไม่พยายาม พวกเธอก็ไม่ก้าวหน้าขึ้นหรอก แล้วพวกเธอก็จะย่ำอยู่กับที่ ไม่พัฒนาไปไหน
เข้าใจแล้วค่ะคุณออม
เข้าใจแล้วครับ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะตัดเงินเดือนพวกเธอ เป็นเวลา3 เดือน
3 เดือน
อ้อ แล้วพวกเธอก็ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษกับฝนเขาด้วย ถ้าไม่มีการพัฒนา ฉันจะหักเงินเดือนต่อไปเรื่อยๆ
คุณออม แต่ว่าพวกเรายังไม่พร้อม
คำสั่งของฉันเป็นคำขาด
ก็ได้ครับ ฉันไม่รอดแน่เลยอะแก
นั่นสิลุงงี้ฉันตั้งใจเรียนแต่เด็กดีกว่า
ข้าวตักได้ไม่อั้นเลยนะจ๊ะ ทำไมวันนี้กินเยอะจังหิวเหรอ
นิดนึง
หุยพี่เสิร์ชกับข้าวน่ากินขนาดเลย
เอาผีเศร้าคนเนื้อ
แม่นแล้วปีเป็นคนเจียงใหม่เจ้า
ไอ้ยะพ่อมคนรัง
ขอบใจนะ
คิวต่อไปเชิญค่ะ
เดี๋ยวไปอู้กันเนอะ
มาเร็วมาเร็วเอามานี่ถอยไป เอามานี่ เอาลูกเอา
ขอบคุณค่ะ
อะไรกันเนี่ย
ป้า ทำไมทำแบบนี้ล่ะพนักงานเขาต่อแถวอยู่นะ
แต่พวกนี้มันเป็นคนงานไม่ใช่พนักงาน
ไอ้ยะ ที่ตัวเองไม่ใช่ทำพนักงานและคนงาน มามั่วกินข้าวฟรี
บนอะไร
ไม่กับคุณบีมสาธุ
เดี๋ยว
เอา ไม่มีถ่ายก็ออกไป
พี่เสิร์ช
นี่ก็อีกคน จะกินก็รีบกินไม่กินก็ออกไป
หยุดเถอะป้าก่อความวุ่นวายได้ทุกวันเลยนะ
เธอนั่นแหละหยุด ทำงานวันนี้วันสุดท้าย ยังจะกล้าปากดีกับคุณแม่ฉันอีกเหรอ
หนูจะคอยดู หนูไม่เชื่อหรอกนะคะว่าความชั่วมันจะชนะความดี วันนี้พวกคุณอาจจะยิ้มเยาะแต่เมื่อวันใดที่เวรกรรมติดตามทัน พวกคุณจะรู้สึก
ได้ ฉันจะรอวันนั้น แต่พรุ่งนี้ เธอ อย่ามาให้ฉันเห็นหน้า
พี่สาวคะ ทานอะไรดีคะ
ไปบีมไปตักข้าวกัน
ค่ะคุณแม่
ถอย ลงไป
คุณบีมเขาว่างจะให้แม่เข้ามาเป็นแม่ครัวแทนน้องฟ้า
แล้วที่เขาร้องเรียนกันว่าแม่ครัวอู้จ่าบ่ดี กับอาหารบ่ลำล่ะ
แล้วพี่เศร้าว่าร้อยไหม
ปีว่าล้ำหนาแล้วก็ล้ำขนาดตัวย
แล้วนายหัวหวา น้องฟ้า แรงดีกับโบเราไหม
ก็พูดจาดีนะ
ขนาดแหละอย่างที่เห็นแหละ
อันก็แสดงว่า เรื่องที่ร้องเรียนไปที่สำนักงานใหญ่ตึงหมด เป็นเรื่องชี้จุ
เอากินข้าวไหม
ไม่กินอ่ะ กินไม่ลง
กินไม่ลงก็ไม่ต้องกิน
เออ ฟ้ากับแม่จะไปยะการอะหยัง
ยังไม่รู้เลยค่ะ พรุ่งนี้ก็คงต้องออกไปหางานทำนะคะ
เฮ้ฟ้า ชาปูนเป็นไม้
อืม
แล้วพวกแลกกับถาเซี่ยเป็นไม้
ไม่เป็น
ไอ้ยะ
ฉันเป็นผู้หญิงนะ ไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ต้องมาอ้างแล่ผีเศร้าคนนี้นี่ แกทำได้แมท
นี่เธอ
อ้าว คุณบีม
เธอเป็นแม่บ้านเหรอ
ใช่ค่ะ ชุดนี้ไม่น่าจะเป็นตำแหน่งอื่นได้นะคะ
ยากย้อนฉันเหรอ
วันนี้พวกคุณกำลังจะได้รับเวรกรรม ยังทำนิสัยแบบนี้กันอยู่อีกเหรอคะ
ใครเป็นคนรับเธอเข้ามาทำงาน ฮะ
ไข่หนุ่ยเอง ตกใจในความล่อห้องเดียว หรือตกใจในความเทของผี
ว้าว หล่อมากเลยพี่เดียว
ตาถึง
บีม
แก ใช้อำนาจในตำแหน่งอะไร มาแต่งตั้งคนนู้นคนนี้ ฮะ
อ้าว น้องเศร้าไม่ได้เช็คเมลเลยหรือไง เขาส่งหนังสือแต่งตั้งมาในเมลเรียบร้อยแล้ว
ตำแหน่งผู้จัดการ แต่งตั้งโดย ท่านประธานบริษัท และท่านรองประธานบริษัท
อย่างล้อ
ว้าว
บีม แล้วหนูล่ะ หนูเป็นผู้จัดการอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ค่ะ
เอ๊ะ อุ้ย โทษที่ลืมส่ง ไปแล้ว
ไล่นางสาวชนาการและแม่ควรจุ๋มออก ลงนามโดย ท่านประธานบริษัทและรองประธานบริษัท
สวัสดีค่ะท่านประธาน ท่านรองประธาน
สวัสดีลูก
สวัสดีเจ้า
ท่านประธาน ท่านรองประธาน เฮ้ยแม่
นี่แหละที่ฉันบอกไว้ เวรกรรมมันตามทันเสมอ
แม่ หนูตกงานหนูไม่ทันรู้ตัวเลย แม่เองก็ยังไม่ทำงานเลยตกงานแล้ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน